พระองค์เสด็จไปสู่เทวโลกเมื่อเสร็จสิ้นยมกปาฏิหาริย์ทรงย่อภูเขายุคนธรและภูเขาสิเนรุให้ใกล้ยกพระบาทข้างหนึ่งจากพื้นแผ่นดินวางบนภูเขายุคนธรแล้วยกพระบาทข้างที่สองวางไว้บนเขาสิเนรุ วิสุทธิมรรคมหาฎีกาอธิบายเรื่องนี้ว่า ยมกปาฏิหาริย์ยาวสาเนเมื่อเสร็จสิ้นยมกปาฏิหาริย์แต่ในที่อื่นอรรถกถาของลักขณสูตรได้กล่าวถึงอานิสงส์ของพระลักษณะ ผู้มีปัญญาพึงพิจารณาเอาข้อความทั้งสองอย่างไม่ขัดแย้งกัน ข้อนี้หมายความว่าในอรรถกถาของทีฆนิกายปฏิสัมภิทามรรคลักขณสูตรคำอธิบายลักษณะฝ่าพระบาทเสมอกัน สุปฏิทิตะปาทตาลักขณะวรรณนากล่าวว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงเหยียบพระบาทในสถานที่ลุ่ม สถานที่นั้นจะสูงขึ้นจนราบเรียบเองเหมือนสูบลมเหมือนในช่างทองที่อัดแน่นด้วยลม หรือเมื่อทรงเหยียบพระบาทในสถานที่สูงเหมือนภูเขาสูงใหญ่สถานที่นั้นจะน้อมลงมาใกล้พระบาทเอง เหมือนหน่อหวายที่ถูกลนไฟตามคำอธิบายนี้ พระพุทธองค์มิได้ทรงใช้ฤทธิ์ย่อทางไกลให้ใกล้ แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่สำเร็จตามธรรมชาติของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะพระองค์ได้สั่งสมบารมีด้วยการดำรงมั่นในกุศลกรรมบท10เป็นเวลาช้านานดังข้อกล่าวว่า ถ้าพระตถาคต จะยกย่างพระบาทโดยดำริว่าเราจักเหยียบเหวลึกหลายร้อยชั่วคนทันใดนั้น ที่ลุ่มก็นะสูงขึ้นเป็นที่เสมอกันกับแผ่นดิน เหมือนสูบลมอัดแน่นของนายช่างทองที่อัดแน่นด้วยลม แม้สถานที่สูงก็ยุบลงภายใน เมื่อพระตถาคตย่างพระบาทโดยดำริว่าเราจักเหยียบในที่ไกล แม้ภูเขาใหญ่เท่าภูเขาสิเนรุก็จะน้อมลงมาใกล้พระบาทเหมือนหน่อหวายที่ถูกลนไฟ ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อพระตถาคตทรงทำยมกปาฏิหาริย์แล้วย่างพระบาทโดยดำริว่าเราจักเหยียบภูเขายุคนธร ภูเขานั้นจะน้อมลงมาใกล้พระบาท พระองค์ทรงเหยียบภูเขานั้นแล้วทรงเหยียบถึงภพดาวดึงส์ด้วยพระบาทที่สองสถานที่นั้นอันจักลักษณะประดิษฐานไม่อาจเป็นสถานที่ราบเรียบ ถามใครอื่นทำได้อีกหรือ ตอบว่าพระโมคคัลลานะเถระทำได้กล่าวคือ ทำให้บริษัท12โยชน์พระเถระย่นทางไปสู่เมืองสังกัสสะ30โยชน์ ทำให้บริษัท12โยชน์ผู้บริโภคอาหารแล้วออกจากกรุงสาวัตถี ให้ถึงได้ทันที อีกเรื่องหนึ่ง แม้พระจุลสมุททเถระลังกาทวีปก็เคยทำ เล่าสืบกันมาว่าในสมัยข้าวยากหมากแพงภิกษุ700รูปเข้าไปหาพระเถระแต่เช้าตรู่ พระเถระคิดว่า ภิกษุสงฆ์มีมากจักมีสถานที่บิณฑบาตที่ไหน ไม่เห็นในทวีปลังกาทั้งหมด แต่เห็นว่าจักมีในเมืองปาตลีบุตรฟากโน้นจึงให้ภิกษุทั้งหลายถือบาตรและจีวรกล่าวว่า มาเถิดผู้มีอายุเราจักไปบิณฑบาต แล้วย่นแผ่นดินไปสู่เมืองปาตลีบุตร ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าเมืองนี้เป็นเมืองไหนขอรับ พระภิกษุตอบว่าเมืองปาตลีบุตร อาวุโสท่านขอรับเมืองปาตลีบุตรอยู่ไกล ผู้มีอายุ พระเถระผู้เฒ่าย่นทางให้ใกล้ได้ มหาสมุทรอยู่ไหนขอรับ อาวุโส ท่านข้ามแม่น้ำเชี่ยวสายหนึ่งมาในระหว่างทางไม่ใช่หรือ จริงหลักขอรับแต่มหาสมุทรกว้างใหญ่ อาวุโส พระเถระผู้เฒ่าทำของใหญ่ให้เล็กได้ แม้พระติสสะทัตตะเถระก็เหมือนพระจุลสมุทธเถระนี้ท่านทรงน้ำในเวลาเย็น ห่มผ้าอุตราสงค์ผ้าจีวรแล้วเกิดคิดขึ้นว่าจักไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้ทำอยู่ใกล้ ข้อความว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์คือต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นบัลลังก์แห่งชัยชนะ หมายความว่า เกิดความคิดขึ้นได้ทำให้อยู่ใกล้ หมายความว่าได้ย่อแผ่นดินและมหาสมุทรต่อจากความคิดที่เกิดขึ้นนั้นเองแล้วทำให้อยู่ใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พระองค์ทรงทำทางใกล้ระหว่างพระองค์ กับโจรองคุลีมานให้ใกล้ได้การทำทางใกล้ระหว่างพระองค์กับโจรองคุลีมานให้ไกลคือเมื่อพระองค์ทรงปราบโจรองคุลีมานได้ทรงย่นแผ่นดินเสด็จไป แต่ได้เนรมิตทางใกล้ให้ไกลจนโจรองคุลีมานต้องวิ่งต่อไปนานเพียงใด ก็ไม่ทันพระพุทธองค์ นอกนั้นเนรมิตร่องน้ำเล็กให้เป็นร่องน้ำใหญ่ และเนรมิตก้อนดินเล็กให้เป็นเนินดินใหญ่ข้างหน้าโจรองคุลีมานอีกด้วย ทำให้โจรองคุลีมานไม่อาจวิ่งทันพระพุทธองค์ได้ จึงสรุปความว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงฤทธิ์3อย่างในเรื่องนี้คือทำทางไกลให้ใกล้กับพระพุทธองค์ทำทางใกล้ให้ไกลกับโจรองคุลีมานและทำของเล็กให้ใหญ่ดังข้อความว่า ทรงบันดาลอิทธาภิสังขารหมายความว่าทรงย่นมหาปฐพีเหมือนให้เหมือนลูกคลื่นเกิดขึ้นแล้วทรงเหยียบเกลียวคลื่นด้านนอก เกลียวคลื่นด้านในก็ปรากฏออกมาองคุลีมานทิ้งคันศรแล้วเดินไป พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเนินใหญ่เบื้องหน้าพระองค์เองประทับอยู่ตรงกลาง โจรอยู่ริมสุดองคุลีมานนั้นคิดว่า บัดนี้เราไล่จับสมณะนั้นจึงวิ่งไปด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดพระผู้มีพระภาคทรงอยู่ที่ริมสุดของเนิน โจรคุลีมานอยู่ตรงกลางเขาคิดว่าเราจักไล่จับสมณะนั้นในที่นี้จึงวิ่งไปโดยเร็ว พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเหมืองหรือเนินดินในเบื้องหน้าโจรนั้น โดยอุบายนี้พระองค์เสด็จนำเนินไปได้3 โยชน์โจรเหนื่อยหอบน้ำลายในปากเหือดแห้งเหงื่อไหลออกจากรักแร้ ถ้าท่านผู้ทรงฤทธิ์นั้นที่มีจิตชำนาญในสมาบัติ8ต้องการจะไปสู่พรหมโลกย่อมอธิษฐานที่ไกลให้ใกล้ว่าจงอยู่ใกล้ ก็เป็นที่ใกล้ได้ ย่อมอธิษฐานใกล้ให้ไกลว่าจงอยู่ไกล ก็เป็นที่ไกลได้ ย่อมอธิษฐานของมากให้น้อยว่าจงน้อยก็เป็นของน้อยได้ ย่อมอธิษฐานของน้อยให้มากว่าจงมากก็เป็นของมากได้ เห็นรูปของพรหมนั้นด้วยตาทิพย์ได้ยินเสียงด้วยหูทิพย์รู้จิตด้วยเจโตปริยาน ถ้าเธอต้องการจะไปสู่พรหมโลกด้วยกายที่เห็นชัด ย่อมน้อมจิตอธิษฐานด้วยอำนาจกาย ครั้นแล้วยังลงสู่สุขสัญญาสัญญาที่ประกอบกับฌานสุข และละหุสัญญาสัญญาที่ประกอบด้วยความเบา ไปสู่พรหมโลกด้วยกายที่เห็นชัด เธอย่อมเนรมิตรูปที่สำเร็จด้วยใจด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่บกพร่องในเบื้องหน้าของพรหมนั้นหากเธอเดินจงกรมแม้รูปกายเนรมิตก็เดินจงกรมในที่นั้นถ้าเธอยืนนั่งหรือนอนรูปกายเนรมิตก็ยืนนั่งหรือนอนในที่นั้นถ้าเธอบังหวนควันพ่นไฟ แสดงธรรมถามปัญหาหรือตอบปัญหาที่ถามแม้รูปกายเนรมิตหรือตอบปัญหาถามในที่นั้น ถ้าเธอยืนสนทนาปราศัยกับพรหมนั้นแม้รูปกายเนรมิตก็ยืนสนทนาปราศัยกับพรหมนั้นในที่นั้น โดยแท้จริงแล้วท่านผู้ทรงฤทธิ์นั้นทำกิจใดๆอยู่รูปกายเนรมิตก็ทำกิจนั้นๆเหมือนกัน ในพระบาลีนั้นคำว่าทูเรปิสันติเก อธิฐาติ ได้อธิษฐานไกลให้ใกล้หมายความว่าท่านผู้ทรงฤทธิ์ ออกจากปาฐกฌานแล้วน้อมนึกถึงเทวโลกหรือพรหมโลกที่อยู่ไกลว่าจงอยู่ใกล้แล้วบริกรรมเข้าฌานอีกแล้วจึงอธิษฐานด้วยญาณว่าจงอยู่ใกล้ ก็เป็นที่ใกล้แม้บทที่เหลือก็มีในเดียวกัน